ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ เล็ก ๆ น้อยๆจากพวกเราชาว Euro Decor Design Solution Mall นะคะน้ำดื่มฟรีบริการฟรีไลฟ์พิเศษในช่วงนี้เพื่อนๆที่ถือบัตร Euro Decor Privilege Card มาทานกาแฟหรือเครื่องดื่มเย็นฟรีทุกวันวันละ2ที่แบบไม่มีเงื่อนไขกับพวกเราชาว Euro Decor ซิงเกิลต่อไปนะมอบให้กับทุกๆ คนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยกับวันนี้ และต้อนรับเทศกาลวันตรุษจีนด้วยซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เฮงเฮงรวยรวยทุกๆท่านเลย ไม่ได้ฟังนานเลยนะสำหรับซิงเกิลนี้ร่มสีเทาจากวัชราวลี 16นาฬิกากับอีก 52 นาทีอยู่กับดีเจพี่กุ้งและยูโรเดคอร์เรดิโอ
ที่ไหน จากที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกว่าฉันเข้าร่มสักคันตัว